คำถาม บุพกรรมอะไรทำให้ลูกปาล์มเกิดมาเป็นเด็กดาว ทำไมก่อนตายเขาถึงบ่นว่าดวงแก้วในท้องร้อน เมื่อตายแล้วทำไมศพเขาถึงดูผ่องใส หมายความว่าอย่างไรครับ เขาตายแล้วเป็นไหน มีภพภูมิอย่างไร แล้วก็ได้รับบุญที่อุทิศไปให้หรือไม่ ประเพณีจุดพลุ ส่งผลกับวิญญาณอย่างไรบ้างไหมครับ ที่ลูกปาล์มมาสั่งลาและบอกไม่ให้จุดพลุในงานศพใช่ลูกปาล์มจริงหรือไม่ ทำไมต้องมาเข้ายายแต๋วทำไมมาเข้ายายแต๋วได้ หลวงพ่อที่เขาเรียกให้ช่วย ใช่ ครูไม่ใหญ่หรือไม่ กายละเอียดเขาจะเป็นเด็กดาวไหมครับ ภพชาติต่อไปเขาจะต้องอายุสั้นอย่างนี้อีกไหมครับ เขาจะได้อานิสงส์อย่างไรที่เป็นต้นบุญเด็กดาวที่เข้าถึงธรรมจากการดูดาวธรรม DMC คุณพ่อคุณแม่เคยสร้างบุญมากับหมู่คณะอย่างไร อดีตชาติท่านเคยเป็นคู่บุญกันมาก่อนหรือไม่ บุญอะไรที่ทำให้คุณพ่อเป็นผู้นำและเป็นที่รักและเคารพของทุกๆคน ถึงกับฝากตัวเป็นลูกก็มี ท่านทั้งสองจะได้กลับดุสิตบุรีไหมครับ ไม่ก็ต้องไปดูตอนนั้นน่ะ การที่คุณแม่เพ้อจะกลับบ้าน หมายความว่าอย่างไรบ้านไหน บุญฉลองครบ80 ปีช่วยต่ออายุท่านหรือไม่ ทำอย่างไรจะทำให้เครือญาติมาสร้างบารมีกับหมู่คณะ และสืบทอดประเพณีการรวมญาติที่ยั่งยืนตลอดไป หมู่ญาติที่เสียชีวิตได้รับส่วนบุญที่อุทิศไปให้มากน้อยเพียงใด และจะทำอย่างไรที่จะให้เลิกนำเหล้าเบียร์มาเลี้ยงกันในวันรวมญาติ คนที่นำสุรามาเลี้ยงในวันงานจะได้รับผลกรรมอย่างไร พี่ๆน้องๆของผมเคยสร้างบารมีมากับหมู่คณะอย่างไร ทำไมบางท่านยังไม่เข้ามาสร้างบารมีกับหมู่คณะเต็มที่ และเขาจะมีโอกาสมาสร้างบารมีกับหมู่คณะไหมครับ พี่สาวคนที่สองทำกรรมอะไรมาจึงเกิดอุบัติเหตุ เส้นผมติดเข้าไปในเครื่องจนหนังศีรษะถูกดึงออกมา ต้องโดนผ่าตัดเอาเนื้อแขนและขามาปะหนังศีรษะ น้องสาวคนที่ห้าทำบุพกรรมอะไรมาถึงป่วยเป็นโรคหมอนรองกระดูกเสื่อม แต่เพราะบุญใดจึงไม่ต้องผ่าตัด ทำไมสามีของน้องสาวคนที่ห้าถึงมาตายด้วย โรคมะเร็งตับ ตายแล้วไปไหน ได้รับบุญสร้างองค์พระและทุกๆบุญที่อุทิศไปให้หรือไม่ บุพกรรมอะไรที่ผมต้องมาถูกโกงและเป็นหนี้สินหนึ่งทุกวันนี้ ทำไมกับผมและภรรยาต้องมาเกิดเป็นคุณพ่อคุณแม่น้องปาล์ม กับผมและครอบครัวสร้างบุญมากับหมู่คณะอย่างไรเคยทำหน้าที่อะไรมาครับ เพื่อนรุ่นพี่ ที่ทำหน้าที่กัลยาณมิตรอย่างเคียงบ่าเคียงไหลร่วมกันมาตลอด เคยสร้างบุญร่วมกันมาอย่างไร กับผมและน้องสาวคนที่7ที่อยู่วัดสร้างบุญร่วมกันมาอย่างไร ทำไมถึงมีความผูกพันว่าไงว่าตามกัน และก็หน้าตาคล้ายๆกันมากครับ ก็พี่น้องท้องเดียวกันกันอย่างนั้น น้องสาวคนที่7สร้างบารมีกับหมู่คณะมาอย่างไร เคยเป็นทหารพระราชาองค์หล่อๆที่ออกบวช ไม่ใช่จ้า เคยเป็นทหารพระราชาองค์ที่ออกบวชหรือไม่ ทำหน้าที่อะไรและตำแหน่งไหนในกองทัพ บุญอะไรทำให้เขามาเป็นผู้นำ จำเรื่องราวและคำถามได้ไหมจ๊ะ
จำได้ครับ
หลับตาฝันเป็นตุเป็นตะ ตื่นขึ้นมา
หาวหนึ่งที
แล้วก็นำมาไล่ฟังเป็นนิยายปรัมปรากันจ้า ลูกปาล์มเกิดมาเป็นเด็กดาวน์ซินโดรมเพราะ กรรมในอดีต ได้ดื่มสุราเป็นอาจิน โดยเริ่มต้นจากการดื่มสังสรรค์ก่อน ถูกชวนกันอ้าว รักกันจริงก็ดื่มหน่อย ลูกผู้ชายจริงดื่มหน่อย ดื่มแล้วเก๋โคตรอะไรเงี้ย เลยติดสุราแล้วก็ดื่มเป็นอาจิน วิบากกรรมนี้มาส่งผลจ้า ในผู้ผลิตผู้จำหน่ายสุราน้ำเมาเนี่ย ไม่ได้รับผิดชอบตรงนี้เลย และก็เพื่อมนุษย์ก็ไม่ได้ศึกษา เรื่องราวความจริงชีวิตก่อนจะดื่ม คิดว่ามันเป็นเรื่องสนุกเงินเรามือเราปากเรา ดื่มแล้วก็ไม่ได้ไปเบียดเบียนใคร แต่ลืมไปว่าเบียดเบียนตัวเอง และก็ไม่รู้ว่าเราตกอยู่ภายใต้กฎแห่งกรรม ก่อนตายลูกปาล์มบ่นว่าดวงแก้วในท้องร้อนเพราะ สันนิษฐานที่จะได้ไม่ง่วง ร่างกายไม่ค่อยแข็งแรงแก้สว่างธาตุไฟแตก
ความรู้สึก
กรรมนิมิต เป็นอาการธาตุไฟในตัวจะแตกของคนที่กำลังจะหมดอายุไข แต่ดวงแก้วข้างในตัวไม่ได้ร้อนจ้า ไม่ได้ร้อน ตายแล้วศพผ่องใสเพราะจิตใจผ่องใส จึงทำให้ศพผ่องใสจ้ะ ก็เห็นดวงอยู่ตลอดอย่างนั้นเลย มันก็จะลำพึงถูกได้ไงเอ๊ะดวงแก้วทำไมในท้องร้อน ลำพึงอย่างนี้ยังดีกว่า ไม่รู้อะไรเนี่ย ไม่มีให้ลำพึง ตายแล้วก็วนเวียนอยู่7 วัน เมื่อครบ7 วันแล้วก็เห็นทางสว่าง แล้วก็ได้เดินไปตามทางนั้น แล้วก็แวบไปเกิด เป็นเทพบุตรสุดหล่อมีวิมานทองชั้นดาวดึงส์เฟส 3ด้วยบุญที่พ่อแม่ให้ทำทุกอย่างในปัจจุบัน ให้ลูกทำให้ลูกปาล์มทำ แล้วก็ได้รับบุญที่อุทิศไปให้แล้วด้วย รวมทั้งเห็นดวงใสๆ เด็กดาวเนาะ ยังทำได้เลย แล้วเด็กดาวทำล่ะ จะทำได้ไหมจ๊ะ ประเพณีจุดพลุในงานศพไม่มีผลอย่างไรกับวิญญาณคนที่ตายแล้ว นอกจากพลุขายดี และคน จุดพลุดูพลุสนุก แต่ก็ไม่ได้มีผล อย่างไรกับวิญญาณคนที่ตาย ลูกปลาเมื่อตายแล้ว กายละเอียดก็สว่าง พร้อมที่จะไปเกิดเป็นเทพบุตรแล้วจึงไม่ได้เข้าสิงร่างใครจ้ะ ไม่ได้เข้าสิงร่างใครเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็เป็นตุเป็นตะไปเท่านั้น กายสว่าง กายละเอียดของเขา ยังเป็นเด็กดาวไหม ไม่เป็นเพราะ เป็นเทพบุตรเพราะเดี๋ยวจะเจอบาทหนึ่งเนี่ย
ไปเขาเห็นดวง
เพราะเห็นดวง
เห็นดวง
เห็นดวงแล้วเป็นยังไง
ดวงแล้วก็ดวงสว่างมีสติ
นี่แหละนะ ถ้าไม่ได้เป็นนักเรียนอนุบาลฝันในฝันวิทยานะ บอกฮู้หรอก นี่ การเรียนของเขาในช่วงแรกยังเหมือนเดิม จนเมื่อบุญส่งผล จึงเริ่มเปลี่ยนแปลงและหายเป็นเด็กดาว มันต้องมีขั้นมีตอน แต่ว่าเมื่อครบ7 วัน ก็กลายเป็นคนปกติที่มีรูปร่างดี เห็นไหมมันเปลี่ยนไปตามขั้นตอนรูปร่างเปลี่ยนจากเดิมแล้วนะไม่เหมือนเดิมแล้วนะ กระทั่ง เดินไปตามทางสว่างนั้นกล่าว แล้วก็ไปแวบตื่นกลางวิมานทองเป็นกายเทพบุตรจ้ะ กายเทพบุตรเกิดขึ้นเมื่อกลางวิมานทอง ตายใหม่ๆบุญยังไม่ได้ส่งผลยังเหมือนเดิม คือรูปร่างเหมือนเด็กดาว เมื่อบุญเริ่มส่งผลก็เริ่มเปลี่ยนแปลงหายเป็นเด็กดาว เป็นเด็กปกติ แต่พอครบ7 วันกลายเป็นคนปกติที่มีรูปร่างดีด้วย คือตอนแรกก็หายเป็นคนเด็กปกติแต่รูปร่างยังหนุ่มไม่ ก็ยังธรรมดาอยู่ เห็นไหมจ๊ะพอครบ7 วันบุญส่งผลเต็มที่ก็รูปร่างดีแล้วก็เดินไปตามทางสว่างนั้น แล้วก็แวบตกภวังค์ปุ๊บตื่นเหมือนหลับไปเลย ตื่นขึ้นมาอีกทีอ่ะ เอ๊ะเราเหรอนี่ สุดหล่อเลยอะไรอย่างงี้ เป็นกายเทพบุตร ภพชาติต่อไปก็จะไม่เป็นเด็กดาวและไม่อายุสั้นแล้วจ้า เพราะว่าหมดวิบากกรรมแล้วจ้า ได้สั่งสมบุญได้เห็นดวงใสๆแล้วก็เป็นภพสุดท้าย ตัดหล่อนวิบากกรรม อานิสงส์ที่ได้เห็นกุศลนิมิตภายในตัว และเป็นต้นแบบในการปฏิบัติธรรมผ่านจานดาวธรรม DMC จึงทำให้เขาพ้นวิบากกรรมจากการเป็นเด็กดาว และมีสุคติโลกสวรรค์เป็นที่ไปไงล่ะจ๊ะ ภพชาติต่อไปก็จะไม่เป็นเด็กดาวไม่อายุสั้น และก็ได้ไปสู่สุคติโลกสวรรค์เป็นเทพบุตร ก็เพราะอานิสงส์ได้ปฏิบัติธรรม เป็นต้นแบบเข้าถึงกุศลนิมิตภายใน นี่ บอก เวลาเห็นพระก็บอกโอ้ยทำไมเท้าพระหน้าแข้งพระ อย่างนี้อะไรอย่างนี้พูด คือถ้าไปเห็นจริงๆนี่ พระมีหัวจุก อย่างนี้ อะไรต่างๆเขาท่าดี